อ่ะ เบล พี่เช็คดูแล้วนะ ข้างนอกไม่มีคนน่าสงสัยเลย
สบายใจได้ ฉันไม่ได้ถูกสะกดรอยตามหรือถูกจับตามองทั้งนั้น พยายามแทบตายกว่าจะหนีออกมาจาก 14 Street ได้ มีแค่ฉันคนเดียวนี่แหละ
ก็หวังว่างั้นนะ
โธ่ ฉันรู้นะ การเลือกตั้งเทศบาลใกล้เข้ามาแล้ว สถานการณ์เลยตึงเครียดน่ะ โดยเฉพาะความเข้มงวดในการตามจับ proxy ก็เพิ่มขึ้นด้วย ถึงกับเปิดฮอตไลน์เลย แถมยัง จ้าจ้า เอาละนิโค เรื่องพวกนี้เธอรู้แล้วก็พอเข้าเรื่องกันได้แล้วล่ะ ฉันมีคำขอ แบบที่สำคัญมากๆเลยล่ะ สรุปก็คือ บิลลี่และแอนบี้ตกลงไปใน Hollow น่ะ ฉันอยากจะช่วยพวกเขาออกมา และยังต้องเอาของที่ผู้ส่งคำขอต้องการออกมาด้วย สถานการณ์เร่งด่วน มีแค่พวกเธอเท่านั้นที่จะช่วยฉันได้อะ
แล้วทำไมไม่ไปขอความช่วยเหลือจาก HIA กันล่ะ
ฉันยังไม่อยากถูกคนของสมาคมจับตามองอ่ะ ถ้าพวกนั้นตรวจสอบพบว่าพวกเราเป็น Hollow Raider แล้วก็แบบนั้นได้ซวยกันหมดแน่ อีกอย่างนะ การจะยัดเงินให้พวกโลภมากน่ะ ต้องให้จ่ายจนแทบจะหมดตัวก็ไม่พอหรอกนะ แต่ฉันจะทอดทิ้งพนักงานไปแบบไม่ใยดีก็ไม่ได้อ่ะใช่ไหม
ทอดทิ้งพนักงานอย่างนั้นเหรอ ฟังดูแล้ว ก็เหมือนสไตล์การทำงานแบบนิโคดีนะ
อย่ามาใส่ความกันนะยะ ฉันยอมแบ่งรายได้ส่วนใหญ่เพื่อใช้เป็นเงินช่วยเหลือพนักงานที่ประสบอุบัติเหตุเชียวนะ สรุปก็คือคำขอของฉันง่ายมาก พาคนของฉัน และสิ่งที่ผู้ยื่นคำขอของฉันต้องการออกมาจาก Hollow อย่างปลอดภัย นี่เป็นงานพื้นฐานทั่วไปของ proxy เลยนะ พวกเธอจะไม่รับเหรอ พาเทออน ถ้างานนี้สำเร็จ ฉันก็จะเคลียร์หนี้ที่ค้างอยู่ให้หมดในครั้งเดียวเลยนิโค เธอค้างจ่ายเงินพวกเรามาตั้งกี่เดือนแล้ว ไม่คิดถึงเรื่องดอกเบี้ยหน่อยเหรอ โอ้ยก็ได้ก็ได้ ไว้ฉันจะแบ่งค่าตอบแทนคำขอในครั้งนี้ให้พวกเธอด้วย แบบนี้โอเคแล้วใช่ไหม
อ๋อ แบบนี้พอฟังแล้วดูสมเหตุสมผลขึ้นมาบ้างละ
แจ๋วเลย เวลาไม่คอยท่ารีบออกเดินทางกันเถอะ ฉันจะไปรอที่ฮอลโลก่อนแล้วกันนะ โอ้โอ้ย หืม เมื่อกี้มีเสียงอะไรหรือเปล่านะ เธอหูแว่วแล้วล่ะ
เธออย่าฝืนมากเกินไปล่ะ นิโค พักผ่อนบ้างก็ดีนะ เดี๋ยวตอนทำงานยังต้องให้เธอช่วยพาเออุส ไปให้ใกล้ๆฮอลโลด้วยอีกแหละนะ
โอ้ให้วางแบงบู double ของเธอสินะ แค่นั้นสบายมาก
เธอช่วยทำแผลให้นิโคที พี่จะไป debug ให้ดีๆ และเตรียมความพร้อม ที่จะแทรกซึมเข้าไปในฮอลโลให้ได้แหละนะ ถ้างั้น ก็มาเริ่มงานกันเลยดีกว่า ฮัลโหล ได้ยินไหมนิโค วางเออุสเข้าไปได้แล้วล่ะ
โอเค เอาละเจ้าตัวเล็ก ไปเลยไปเลย เรียบร้อย แบงบูของพวกเธอออกเดินทางแล้ว
เบล เริ่มกันเลยไหม
อืม
ยาฮู ฮ่า เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไงไปที่นี่อีกแล้วล่ะเนี่ย บ้าเอ้ยต้องต่อสู้อีกแล้วล่ะใช้กระสุนเกินมาตรฐานแบบนี้โดนปรับโบนัสแน่เลย
มาแล้ว เตรียมรับแรงกระแทก
เฮ้ โอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวไอ้นั่นฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
เฮ้ยทั้งสองคนรีบมาทางนี้เร็ว
โอ้ย
ทั้งสองคนทำได้ดีมากเลยนะ
บังบูที่สวมผ้าพันคอแล้วก็พูดภาษามนุษย์เหรอ
โอ้โหหรือว่าคุณคือฝ่ายทอนเป็นไงเหมือนโคนันไหม
คาริออน ไม่ได้ยินเสียงเอเธเรียลระดับสูงนั่นแล้วล่ะ
ดีแล้วล่ะ ฉันรู้สึกเหมือนวิ่งจนแกนไฮดรอลิกตรงขาแทบจะหักอยู่แล้วอ่ะ
ฉันเสนอให้พักสักหน่อย พอจะได้ไหม พล็อกซี่
พวกเธอพักกันก่อนเถอะ ฉันจะอยู่เวรช่วงแรกเอง
ขอบคุณนะ Proxy
อุ้ย เมื่อกี้น่ะเสียวเป็นบ้าเลยนะ ไม่คิดเลยว่าตาลุงแก๊งเรดแฟรงน่ะจะกลายร่างเป็น monster ที่น่ากลัวแบบนั้นไปได้ต้องขอบคุณผู้จัดการที่ช่วยพวกเราออกมาจากที่นั่นได้ทันเวลา สมกับเป็นไพทอนจริงๆเชื่อถือได้เสมอเลยนะเนี่ย
<laughs> ก็ชมกันเกินไป มันเป็นหน้าที่ของ Proxy อยู่แล้ว
นึกว่านิโคลจะงกจนปล่อยให้พวกเราต้องหาทางรอดกันเองซะละ เกินคาดเลยนะเนี่ย คิดไม่ถึงว่าจะไปตามพาเอทอนที่แสนโด่งดังนั้นมาช่วยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณ Proxy ไม่มาช่วย พวกเราก็คงหนีออกมาจากอาณาเขตของเอเธเรียลนั่นไม่ได้แน่ๆ ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยนะ
พูดถึงเรื่องนี้ฉันว่าจะถามพวกคุณตั้งแต่ตอนที่ร่วมมือกันครั้งแรกแล้วไอ้เครื่องที่อยู่ที่ร้านของพวกคุณนั่นน่ะไม่เพียงแต่ทำให้คุณกับบางบูเชื่อมต่อกันเท่านั้นแต่ยังสามารถสื่อสารกันภายใน Hollow ได้แบบ real time ด้วยสินะเทคโนโลยีที่สุดยอดแบบนี้แม้แต่กองรักษาความมั่นคงและ HIA ก็ยังทำไม่ได้เลยนะเนี่ยในเมื่อมีของดีแบบนี้แล้วทำไมไม่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาคมสำรวจล่ะ จะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเลยล่ะ มาร่วมมือกับ Hollow Rider อย่างพวกเรา ยังไงความเสี่ยงก็มากกว่ากำไรนี่นะ
เสียงของเอเธเรียล
เร็วขนาดนี้เลยเหรอ นี่ฉันเพิ่งจะเตรียมล้มตัวนอนเองนะ
ต้องหนีกันแล้วล่ะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะบิลลี่ นายอยากจะนอนที่นี่ตลอดไปเลยก็ได้นะ แล้วปีหน้าฉันจะเอาเข็มขัดรุ่นใหม่ของสตาร์ไรท์ไนท์มาวางที่หน้าหลุมศพนายให้
อย่าพูดจาแบบนี้ด้วยหน้าตาตายด้านแบบนั้นสินี่ฉันแยกไม่ออกแล้วนะว่าเธอพูดจริงหรือล้อเล่นน่ะ
ได้ฟังทอล์กโชว์ทุกครั้งที่ร่วมงานกันก็ดีเหมือนกันนะ
หรือที่พ็อกซี่ชอบให้นิโคติดเงินอยู่บ่อยๆ ก็เพราะแบบนี้เหรอ
คือรู้สึกไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่เลยนะ แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันอาศัยจังหวะก่อนที่อิสราเอลจะตามทันพวกเราเพ่นกันก่อน
เจอตำแหน่งทางออกที่ใกล้ที่สุดแล้วล่ะ น้องใช้เส้นทางขวาได้เลย
ผู้จัดการรบกวนช่วยนำทางหน่อยเดี๋ยวหลง
ขอฉันคำนวณพื้นที่ข้างหน้าก่อนนะ รอแป๊บนึง โชคยังดี ที่ไม่มีอีทีเรียลที่อันตรายตามมา เดินทางไปข้างหน้าต่อได้เลย เป็นข้อมูลสังเกตการ Hollow ยิ่งได้มากก็ยิ่งดี
ผู้จัดการโปรดนำทางด้วยล่ะ จะเอกโชช้าๆเฮ้ยฮ่าโฮ
ฮึด ฮึดยะ ฮึด
เฮ้ยยะ นี่
ฮึด
ยังมีศัตรูใหม่มาเพิ่มอีก อย่าเพิ่งประมาทล่ะ
เฮ้ยไม่ กระสุนเบิกมาเยอะฮ่าฮ่า
พร้อมแล้ว เฮ้ย นี่แน่
วู้ฮู้ นี่แน่นั่น เอาไปกินนี่
ฮึดยะ
แรงสั่นสะเทือนนี่มัน
พ็อกซี่ เอเธเรียลโผล่มาแล้ว
เอาไงดีจัดเลยไหมถุงมือและ
ไม่ต้องห่วงหรอก ตามฉันมาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน สามารถใช้ Track Laying Machine ได้ เดินไปตามทางรถไฟจะเร็วกว่า แถมประหยัดเวลาขึ้นด้วยนะ
กำลังสแกนข้อมูลวาล์วนิรภัย บันทึกระบบแสดงเงื่อนไขการเปิดวาล์วไว้ว่าต้องจ่ายเหรียญเฟืองตามจำนวนที่กำหนดไว้ล่วงหน้าก่อน
ตัดสินใจได้ดีนี่
ไอ้เจ้านี่มันร้ายกาจ ว่าจนฉันขนลุกเชียวเลยล่ะ
บิลลี่ นายมีขนให้ลุกด้วยเหรอ
แค่เปรียบเทียบเองนะ อย่างไรก็ต้องใจรับมือศัตรูกันเถอะนะ
Crossfire เตรียมตัวกำจัดเป้าหมาย เฮ้ย เฮ้ย ยะ นี่นะ
ไปยังก่อนนี่
เตรียมพร้อมเฮ้ย เฮ้ย
เป็นยังไงนี่นะ
เฮ้ย
ยาฮู อ่อนอะไรน่ารำคาญ เฮ้ยยะยะยะ เย้ย ผู้จัดการ ไปทางไหนต่อดีล่ะทีนี้
ตรงไปอย่างเร็วที่สุด
ตรงไปอย่างเร็วที่สุดเข้าใจแล้วเดี๋ยวนะตรงไปงั้นเหรอแต่ข้างหน้าเป็นกำแพงนะจะชนให้ทะลุหรือไงหมายถึงจะให้ชนจนกำแพงถล่มเหรอตอนนี้ฉันมีกำลังยิงไม่พอหรอกนะอย่าเลียนแบบพี่ตูนดิ
ไม่ต้องกังวลไป ทำตามที่น้องสาวของฉันบอกก็พอแล้ว
เสียงนี้ โอ้ พาอีกท่อนอีกคนหนึ่งสินะ
ช้าชะมัดเลยพี่เนี่ย กว่าจะออนไลน์ได้นะ
ขอโทษทีนะ เมื่อกี้มันจะตรวจสอบความเสถียรของทางฮอลโลอยู่นะสิ บิลลี่ แอนบี้ ได้ยินไหม สรุปก็คือ เส้นทางที่น้องสาวของฉันบอกเมื่อกี้ถูกต้องแล้วล่ะ พวกเธอก็รู้ใช่ไหมว่าฮอลโลเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ซึ่งนั่น ก็หมายความว่า
ทางรอดอาจจะดูเหมือนเป็นทางตัน ส่วนทางตันอาจจะมุ่งสู่ความตาย
อันบี้ขอบคุณสำหรับคำอธิบายอันทรงคุณค่าของเธอนะ
สรุปก็คือ เตรียมเส้นทางหลบหนีจากที่นั่นไว้ให้แล้วล่ะ เชื่อมั่นในพวกเราสิ เบล ตัดการซิงค์ประสาทสัมผัสได้แล้วล่ะ
แล้วเจอกันที่ร้าน โชคดีนะ ทั้งสองคน
เงียบไปแล้ว กลายเป็นแบงบูธรรมดาไปซะละ
ทำไมต้องมายกเลิกการสิงร่างในช่วงหน้าสิวหน้าขวานด้วย
ทางที่ดีคือทางตรง ตั้งท่าพร้อมปะทะ
จะชนแล้วจะชนแล้วจะชนแล้ว
ความกดดันจากอีเทอร์หายไปแล้ว
ออกมาแล้วในที่สุดพวกเราก็ออกมาจนได้ชัยโย
เวลาและสถานที่ตรงตามที่พวกพาเทออนพูดไว้เป๊ะเลยแฮะ นี่ทั้งสองคนน่ะ รีบขึ้นรถสิ
ลูกพี่นิโคล
มากันแล้วเหรอ ได้เวลาพอดีเลย นิโค พวกเธอกลับมาเร็วมากเลยนะ ซิ่งฝ่าไฟแดงมากี่แยกเนี่ย เปล่านะ พวกเราก็ผ่านไฟเขียวแบบปกตินั่นแหละ แค่ไฟเขียวมีค่า R เป็น 255 เท่านั้นเอง อ๋อจริงสิ ฉันเช็คมาตลอดทาง ไม่มีอะไรติดสอยห้อยตามมาแน่นอน
อันบี้ สีเขียวที่มีค่า R เป็น 255 นี่มันยังไงเหรอ
ก็เหมือนสีแจ็คเก็ตของนายไง
นิโค พวกเราช่วยพวกเธอออกมาได้แล้ว ทีนี้ก็จ่ายเงินที่ค้างไว้ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวสิ เรื่องมันยังไม่จบหรือเปล่า คำขอของฉันคือช่วยคนของฉัน และเอาของที่ฉันต้องการออกมา ตอนนี้น่ะสำเร็จไปแค่ครึ่งเดียวอยู่เลย วางใจเถอะนิโค พวกเราจำได้ เมื่อกี้แค่ล้อเล่นน่ะ ฉันรู้อยู่แล้วว่าพาเทออนพึ่งพาได้และน่าเชื่อถือที่สุด
จากเหตุการณ์ที่เห็นก่อนออกมา สตองบ็อกที่เป็นเป้าหมายนั้นอยู่ในขอบเขตการเคลื่อนไหวของเอเธเรียลที่มีภัยคุกคามสูงมากหนึ่งตัว ซึ่งในบันทึกเอเธเรียลของสถาบันไวท์สตาร์คือดูราฮานซึ่งเป็นเอเธเรียลระดับสูง
ใช่เลยเจ้านั่นแหละ ลูกพี่ดวงซวยแห่งแก๊งเรดแฟลง ถูกอีเทอร์ที่ไร้กาจกัดกร่อนจนกลายร่างเป็นอีเทเรียที่มีพลังคุกคามสูงแบบเนี้ยฉันและอันบี้พยายามชิงเอา Strongbox มันแล้ว แต่พลังของเจ้านั่นน่ะไม่ธรรมดาเลยนะ จนกระทั่งถึงตอนที่หนีออกมา พวกเราก็ยังชิงกลับมาไม่ได้ ว่าแต่ลูกพี่นิโคลในกล่องนั่นมีอะไรอยู่กันแน่ มันคุ้มเหรอที่พวกเราต้องเสี่ยงตายเพื่อมันขนาดนี้
เดี๋ยวก็รู้แล้วล่ะ ดูนี่สิ ถึงจะเป็นสร้อยคอที่ดูแปลกๆ แต่ความจริงแล้วมันคือแฟลชไดรฟ์สินะ ถูกต้อง มันเป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลขนาดเล็กของซีเวอร์ ฉันเก็บได้จากในตึกก่อนที่จะหนีออกมาจาก 14 Street ก่อนหน้านี้ฉันเคยตรวจสอบมาแล้วว่าตาลุงบ้านั่นมักจะพกแฟลชไดรฟ์ติดตัวไว้เสมอ แสดงว่าข้างในเนี้ยต้องมีข้อมูลที่สำคัญมากแน่ๆ ฉันเชื่อว่าต้องเกี่ยวข้องกับ password ของ Strong Box แน่นอน
ว่าแต่เหมือนมันจะได้รับความเสียหายนะ
จริงด้วย ตัวแฟลชไดรฟ์ไหม้ซะแล้ว
นี่พาเทออน พวกเธอพอจะมีวิธีไหม ใช้คอมพิวเตอร์ที่ดูซับซ้อนที่อยู่ในร้านได้หรือเปล่า
เดิมทีฟังก์ชันของ HDD จะใช้เพื่อจัดข้อมูล Hollow เป็นหลัก แต่ถ้าดึงข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์มาได้แล้วก็ เบล พี่สามารถลองใช้การประมวลผลของอินเตอร์น็อกเพื่อซ่อมแซมมันดูจะได้ไหม
แจ๋วเลย งั้นตามนี้ ก่อนอื่นพวกเราจะลองหาทางตรวจสอบตำแหน่ง Strongbox ใน Hollow ดู ถ้ามีเบาะแสแล้วจะมาแจ้งอีกทีนะ ก่อนที่ฉันจะติดต่อพวกเธอให้นำกลับมา ก็เชิญทำงานของตัวเองได้ตามสบายเลย อ้อ อย่าลืมเรื่องดึงข้อมูลออกมาด้วยล่ะ
ไปก่อนนะผู้จัดการ
แล้วเจอกัน
จริงสิ พาเทออน ฉันยังมีเรื่องสำคัญจะปรึกษา
ผู้จัดการเนี่ยรู้จักนิโคลดีจริงๆ
อย่ารีบปฏิเสธสิ ฉันไม่กดราคาของพาเทออนหรอกนะเธอก็สร้างบัญชีรองบนอินเตอร์น็อตและลดราคาให้ฉันเหมือนเมื่อก่อนไง
พ็อกซี่ มีโปรโมชั่นลดราคาให้ไหม ไม่งั้นนิโคคงไม่ให้ฉันกินข้าวแน่ กระซิกกระซิก
อย่าอ่านข้อความในวงเล็บออกมาสิ แต่เราต้องการส่วนลดจริงๆนะ ราคาต่างกันนิดเดียวเอง สำหรับพาเทออนอย่างพวกเธอแล้ว มันก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ใช่หรือไง